ไฟไหม้ ไฟไหม้
ทำไม
ตรงนั้น
ไอ้ลบไป
ไฟไหม้ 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 ไฟไหม้
แม่ไพลิน แม่ไพลินจำเหตุการณ์คืนที่ไฟไหม้ได้ใช่ไหม จำได้ใช่ไหม
คุณพ่อเจ้าคุณพ่อ ลูกขอโทษช่วยคุณพ่อไม่ได้ ลูกช่วยคุณพ่อไม่ได้คุณพ่อไปแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็น
ลูกช่วยไม่ได้จริงๆ แก้วตาใช่ แก้วตา ฉันฉันต้องไปช่วยแก้วตาฉันฉันฉันต้องไปช่วยแก้วตาใช่ใช่
เดี๋ยวไม่เป็นไรใจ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 นั่งเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น
คุณพ่อช่วยแก้วตา แก้วตานี่
นั่งก่อนนั่ง
แก้วตา
นั่งก่อน
ฉัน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 ต้องไปช่วย
นี่ นี่ ฉันรู้ฉันรู้ แม่ไพลิน คิดอีกหน่อยนะคิดอีกหน่อย จำได้ไหมว่าใครเป็นคนร้ายในคืนนั้น แม่ไพลินเห็นคนร้ายใช่ไหม
เห็นเห็นฉันเห็น